เลสเตอรอลเบาหวานก็น่าจะมาแล้วอะเอาถังแก๊ส2ถังอะออกจากร่างกายเราอะอีฟนะคะทำธุรกิจส่วนตัว
จุดเริ่มต้นเลยของอีฟเนี่ยหนักเท่าไหร่
66 กิโลจริงมีแต่คนแบบว่าที่บ้านขายของใช่ไหมเขาก็จะชอบทักว่าแบบอุ๊ยมีน้องหรือเปล่าเพราะเราใส่เดทแบบว่าเหมือนแม่ลูกอ่อนตลอดเวลาไม่ได้แล้วว่ะมันต้องลดแล้วว่ะแล้ว
แล้วเคยลดวิธีอื่นมาไหม
เคยแบบว่าตั้งใจไปออกกำลังกายไปเข้ายิมประมาณ2เดือนน้ำหนักก็เท่าเดิมการลดน้ำหนักเราไม่กินนะเพราะว่าเราเป็นวีแกนเรา vegetarian เราแบบซีเรียสมากๆได้ลงโปรแกรมเราได้ฟังความรู้ด้วยเนาะลดมา22กิโล
ก็คือเยอะมากๆ ทีนี้เสื้อผ้าเปลี่ยนไปยังไงบ้างอีฟ22กิโลของเรา
ตอนแรกอะเอวอะจะอยู่ที่36นะลดเหลืออยู่ที่ประมาณ20
อืม
27 26ประมาณนี้พุงอะเหมือนแบบเอาเข็มจิ้มอะแล้วมันเหมือนจะแตกตลอดเวลา <laughs> เราอะเอาถังแก๊ส2ถังอะออกจากร่างกายเราอะแล้วก็ที่สำคัญเลยอะคือหน้าเนี่ยธรรมชาตินะหน้ามีกรอบเราลดไป